น้ำร้อน อ๋อ มันหนาวต้องกินน้ำร้อน
เออ น้ำร้อน
เออ น้ำร้อน มีก๊อกส่วนตัวเลย ล้างมือได้ไหม ล้างมือตรง
ร้านญี่ปุ่นยินดีต้อนรับ
มีข้าวหมดเลยใช่ไหม มีข้าวทุกอย่างเลยนะ
ก็ดูอย่างนี้มันจะดีกว่าไหม
หยิบเลย
หยิบได้เลย
อันไหนก็หยิบ
ก็หยิบ
อะไรอ่ะ
พี่การรบกวนหน่อย
เอากล้องพี่ก็ได้ นี่ถ่ายยัง
ถ่ายอยู่ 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 ถ่ายอยู่ในคลิปเดียวกัน ชิจามาเต
โอเค
ชนะอะไร ชนะอะไรไหม เยอะจนเลือกไม่ถูกเลยนะ มันก็ดูอย่างนั้นดูอย่างนั้นแล้วเราก็ยังเลือกไม่เป็นเนาะ เออ เอาแซลมอนดีกว่าไหม อ๋อ หยิบแล้วก็เอาคืนเขาไม่ได้ใช่ไหม
เอาเยอะๆ หมดตัวแน่
เอาเยอะๆ กุ้งเทมปุระนี่อย่างเดียว เดี๋ยวนี้เขาไม่คิดตังค์ด้วยนะ อันนี้เขาคิดตังค์ด้วยนะ น้ำจิ้ม
ลองชิมก่อนไหม
ต้อง นี่พี่การต้องหัดกินเพราะเดี๋ยวจะไปญี่ปุ่นนะ เจอแต่อย่างนี้นะ
จะไปกินมันฝรั่ง มันญี่ปุ่นอย่างเดียว
<laughs>
พอแล้ว ตอนที่จะกินกุ้งเทมปุระ
เดี๋ยวแม่ลองกินเหมือนแบบนี้สักอันสิ
อ่ะ ใช่มาเต
นั่นแหละปุระมาแล้ว ลอยมา คล้ายๆกุ้งทอดอ่ะ
เทมปุระ เออ ก็กุ้งทอดแหละ